ครับผมวันนี้ครับพี่น้อง ครับสำหรับวันนี้ก็มาพบผมครับกับหมิงพันธุ์ข้าวนะครับ และหมิงพันธุ์เผือกคอคนเลี้ยงควายนะครับ ครับพาพี่พาน้องครับมา เอ่อโลกาถอนกานะครับ สำหรับที่เห็นอยู่นี้ก็เป็น เอ่อกขหกต้นเตี้ยนานหาเก่านะครับ มีเสียงก็กำลังโซโล่อยู่นะครับ ครับสำหรับปีนี้นะครับก็ อ่าพ่อพ่อฝุ่นนะครับ พ่อฝุ่น พ่อขี้ควายนะครับ ขี้ควายเผือกนะครับ ก็รู้สึกว่าจะ เอ่อ ต้นใหญ่ต้นแข็งนะครับ อุดมสมบูรณ์เนี่ยจักหน่อยนะครับถ้าเทียบกับปีที่แล้ว นะครับ แล้วก็อีกอย่างปีก่อนหน้าก็ เอ่อเป็นตะกามาก่อนนะครับ ก็เลย ปีนี้รู้สึกว่า ต้นกาจะแข็งแรงจะงามกว่าแล้วก็ถอนง่ายครับนี่ครับ มาชมการ เอ่อถอนกานะครับ นะครับพอเสียงกำลังจ้าวเอาอยู่ครับนี่ ก็ เท่าที่ถามเพื่อนเพื่อนก็ว่าลกง่ายกว่าปีกายหลายนะครับ ครับปีกายจะค่อนข้างจะหยาบแน่ ปวดแน่นะครับ ครับปีนี้ได้ส่งมาใหม่นะครับเลย ลกกาเก่งนะครับนี่ <laughs> สงสัย สงสัยเมียเอาซื้อส่งให้ใหม่บ่ครับนี่ นะครับกขหกต้นเตี้ยน่านห้าเก้านะครับ เอ่อ สำหรับอัตราการ บริการนะครับถอนกาปีนี้ก็ มัดหนึ่งก็เกือบสิบบาทแล้วนะครับ นี่ครับ ตอนเขาเฮ็ดเองก็สามกรัมนะครับ เป็นหนึ่งมัด นะครับ นี่ครับสดๆนะครับ สดๆ ก็ประมาณ หัวเข่านะครับ ความสูง นะครับ ความสูงประมาณหัวเข่า นะครับเพิ่นเอา เปลี่ยนมาว่างไว้นะครับถอบใบกะนะครับ นะครับ เทคนิคแต่ละพื้นที่นะครับ พี่น้องหลายๆจังหวัดก็อาจจะ บ่คือกันนะครับ แต่ว่า ทางนี้เฮ็ดแนวนี้นะครับ สำหรับกขหกต้นเตี้ย น่านห้าเก้านะครับสำหรับพี่น้อง หลายๆท่านนะครับ ที่ สั่งจองเมล็ดพันธุ์เข้ามานะครับ โทรมาสามสื่อ นะครับก็ปีนี้ต้องกล่าวขออภัยนะครับบ่พอขาย นะครับบ่พอขาย นะครับหลายๆท่านนะครับหลายๆคน ก็อยากจะแนะนำนะครับ ท่านจะสนใจเมล็ดพันธุ์นะครับ เอาไว้เฮ็ด แนวนะครับเฮ็ดพันธุ์ต่อ ก็ช่วงประมาณต้นปีนะครับต้นปี นะครับ ประมาณมกรา ถึงมีนานะครับ ผมจะเปิด แบ่งปันให้พี่ให้น้องนะครับ ถัดหลังมีนามาหาเมษาแล้วมันจะหมดนะครับ เป็นสิ่งทุกปี นะครับ สำหรับ แปลงผมนะครับจะใส่วิธีการ หว่านกล้านะครับหว่านคน ครับกับคนถอนคน ลกนะครับแล้วก็ดำมือนะครับ หลายๆท่านหลายๆแปลงหลายๆคนอาจจะ วิธีการต่างกันนะครับบางคนอาจจะเฮ็ดหน้าหว่านบางคนอาจจะเฮ็ดหน้าหยอด นะครับบางคนอาจจะเฮ็ดหน้าโยนนะครับหรือบางคนอาจจะเพาะกล้าในกระถาง ครับก็ว่ากันไปนะครับแต่สำหรับ ของหมิงพันธุ์ข้าวนะครับการทำการ นะครับอนุรักษ์นะครับวิถี นะครับประเพณีโบราณนะครับนั่นก็คือ ใส่ค้นถอนนะครับแล้วก็ดำมือ นะครับต่างจากโบราณผ้าเห็ดก็คือ โบราณเพิ่นผ้าใส่สองสามสี่ห้าต้นนะครับ แต่ว่ายุคใหม่ใส่แค่ต้นเดียวนะครับ อัตราการ เอ่อ แพร่นะครับการแพร่ การแตกกอนะครับภาษาลาวเอื่นแพร่นะครับ ภาษาไทยเอื่นการ แตกกอนะครับบ่ต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นเท่ากับคือหนึ่งเป็นการ ลดกำลังแรงคนนะครับในการถอน ครับสองก็คือท่านแม่นจ้างเพิ่นก็ เอ่อ บ่ต้องเปลืองเงินหลายนะครับเพราะว่า ค่าถอนกามัดหนึ่งก็ เกือบสิบบาทแล้วนะครับห้าบาทเจ็ดบาท นะครับทุกมือนี้ยังกระแพง นะครับนะครับเป็นวิถีแล้วก็วิธีการ นะครับถอนกล้าแบบโบราณนะครับ ฝากพี่ตอนน้องนะครับภาคอื่นจังหวัดอื่น นะครับหรือว่า คนรุ่นใหม่นะครับหรือว่านักปลูกข้าว นะครับ คนรุ่นใหม่ที่ ยังบ่ทันเห็นบ่ทันหูนะครับว่าวิธีการทำนาแบบโบราณเขาทำกันยังไง นะครับเพราะว่าบางคนเกิดมาก็เห็นแต่พ่อแต่แม่พาว่านก็มี นะครับหรือว่าจะเป็น เทคโนโลยีใหม่ นะครับเป็นการเพาะในกระถางแล้วก็ เอาไปโน่นเอาไปโยนไปปักไปดำเอานะครับแต่วันนี้คือวิถีโบราณนะครับที่บรรพบุรุษ นะครับ พ่อแม่ปู่ย่าตายายเฮาพาเฮ็ดนะครับ นั่นก็คือ การถอนกล้าการลกกล้านะครับ แล้วก็เอาไปดำนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ตัวน้องสำหรับก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดำหน้าอีกแปลงหนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ